ห้า ประเภทที่ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์ หนึ่ง อยู่ในช่วงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ช่วงนี้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราจะอ่อนแอมาก ทำให้ดวงตาเกิดการติดเชื้อได้ง่าย และดวงตาจะมีความดันสูงผิดกว่าปกติ เมื่อใส่คอนแทคเลนส์ก็จะมีความรู้สึกอึดอัดบริเวณรอบดวงตา ซึ่งก็จะไม่เหมาะกับการใส่คอนแทคเลนส์ในช่วงนี้ สอง บุคคลที่มีโรคเกี่ยวกับดวงตา เช่นต้อหิน เยื่อบุตาอักเสบ หรือโรคท่อตาอักเสบควรหยุดใส่ทันที สาม เป็นไข้หวัด ในช่วงที่เราเป็นไข้ เส้นเลือดในดวงตาของเราจะขยาย และบีบอัดดวงตาให้แน่นขึ้น จึงไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่เมื่อใส่คอนแทคเลนส์ สี่ นักเรียนในช่วงที่ศึกษาปฐมวัย ร่างกายของน้องจะมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สายตาไม่คงที่และกระจกตาก็ยังไม่เหมาะที่จะใส่คอนแทคเลนส์ ห้า อายุมากกว่า สี่สิบ ปี เมื่อเข้าสู่วัยกลางคน ร่างกายของเราจะรับออกซิเจนในปริมาณที่น้อยลง หลั่งน้ำตาได้น้อยลงและมีอาการตาแห้ง เมื่อใส่คอนแทคเลนส์ก็จะมีอาการระคายเคืองมากกว่าเดิม ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ห้า ประเภทนี้ ควรหลีกเลี่ยงการใช้คอนแทคเลนส์นะคะ